นะตอนนี้ ฝนไล่แล้ว
ไล่แล้ว
เตรียมตัวไปแล้ว
ยามเมื่อฝนโปรยมาพาชื่นใจ
ดำปืด
เย็นชื่นกายยามฝนพรำ
คือ ป๋อม
ทางหุบเขา
กูว่าไปเหอะฝนแม่งลงเม็ดไอ้เหี้ยปะ
ฝนโปรยภัย
เก็บของมึงน่ะแล้วรองเท้ามึงน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มึงอย่าให้ลมพัดหล่นนะมึง ลมแรงมากโอ้ฝนมาพายุมา แรงตะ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 แรงตึ้งตึ้งตึ้ง โอ้น่ากลัวสัตว์ น่ากลัวสัตว์
อะไรวะน่ะพี่ชัย
คือถ้ากูกับมึงนั่งอีกสัก
แช่น้ำแม่งเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
กูกับมึงถ้านั่งอยู่นี่อีกสัก5 นาทีกูว่าไม่เหลือ ตะแดงตะแดงตะแดง เพื่อนลงไป ชิวกัน
เราเป็นผู้บุกเบิกรายแรกเลยนะ
บักหนวดหลับเหมือนเดิม
ที่อ่ะ
ว้าว
รถกูโฟวิว